สวัสดีครับ วันนี้มาอีกแล้ว เดี๋ยวปิดเพลงก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะจ๊ะ สักครู่ เดี๋ยวปิดเพลงก่อนนะฮะ รีบปิดก่อนรีบปิดก่อน อ่า โดนแล้วมั้งเนี่ย อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะฮะปิดเพลงแล้ว เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ที่เผลออัดคลิปเลย นะวันนี้ได้โรสควอตมาครับโรสควอต โรสควอตขายไม่แพงนะ หลัก เม็ดหลักสิบบาท เดี๋ยวมัดรวมให้เป็นสี่เม็ดสองร้อยเนาะเดี๋ยวสี่เม็ดสองร้อยเอาไปติดบ้านติดช่องราคาถูกมากเป็นหินสีชมพู เป็นหินเอ่อเกี่ยวความรักนะเออโชคดีโชคเอ่อไม่ เขาเรียกว่าสมหวังอ่า จะสมหวังให้ความบริสุทธิ์สงบ คือมีแต่คนรักอ่ะเออหินอันนี้มันจะคล้ายๆความหมายคล้ายๆกับหิน อ่าอเมทิสนี่อย่างนี้อเมทิสสีม่วงแต่อเมทิสจะเป็นโชคดีเรื่องความรักอันนี้เป็น สมหวังอันนี้เป็นโชคดีเรื่องความรักหมายถึงว่า อย่างเงี้ยมีใครแอบชอบอยู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออจะเป็น โรสควอตจะดีกว่าเนาะติดรถติดบ้านหรือว่าอยากให้ผู้ใหญ่หลงรักก็ ผู้ใหญ่เอ็นดูก็อันนี้ติดรถติดบ้านติดที่ทำงานได้ ขายอย่างนี้สี่เม็ด สามสองร้อยเอาสองร้อยอ่าสองร้อย บวกค่าจะส่งห้าสิบบาทนะ เอาสองร้อยบวกค่าจะส่งห้าสิบบาทสี่เม็ดเอาไว้ติดรถติดบ้านติดเลย ใส่ถุงซิปติดรถไว้ก็ได้สวยๆแล้วก็ติดไว้หัวนอนติดไว้ที่ทำงานอ่า อย่างละเม็ดก็ได้ มันเพิ่มพลังหินแท้ไม่มีอ่าหินแท้ ไม่เก๊ไม่ย้อมสีนะฮะ หินแท้ครับความหมายมันจะคล้ายๆอ่ามันแล้วแต่อ่าอย่างอเมทิสเนี่ยคือความหมายก็คือ จะโชคดีในเรื่องความรักหน่อยก็คือจะ คนที่แบบไม่เคยประสบความสำเร็จไม่เคยโชคดีก็จะเป็นอเมทิสจะดีกว่าแต่ถ้าคนมีคนชอบอยู่แล้วอยากสมหวังอยากให้มีคนรักคนเอ็นดูก็เป็น สีนี้ดีกว่าสีชมพูโรสควอตดีกว่านะครับผมก็สี่เม็ดเอาไม่แพงเนาะได้มาแค่นี้เอง ก็สี่เม็ดเอาสองร้อย เอาสองร้อยแล้วกันแล้วก็จะส่งห้าสิบบาทก็สองร้อยห้าสิบเนาะ เดี๋ยวจะต้องถ่ายถ้าถ่ายรูปอาจจะช้าหน่อยแต่ค้าๆกันไปนะฮะแต่ก็ใช้ได้ผลดีใช้เยอะก็ผลดีเยอะนะเออ เอาไปเรียงก็สวยนี่เอาไปใส่เยอะๆก็สวยไม่แพงด้วยสองร้อยบาทก็ไม่แพงนะนี่ไม่ได้ขายความเชื่อหรือถ้าราคาความเชื่อมันไม่ได้คงไม่ได้ราคานี้หรอกเนาะเออต้องใช้คำนี้ดีกว่า ราคาความเชื่อก็คงจะแพงมากกว่านี้เยอะ อันนี้ราคาขายเป็นเสริมบุคลิกขายหินสวยแล้วกันเนาะเออแล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้เราด้วยเหมือนคนใส่กำไลที่ใส่สวยๆเนี่ยเขา คือบางคนบอกเป็นความเชื่อความอะไรก็มันก็แล้วแต่คนอย่างส่วนตัวผมเองก็เชื่อนะแต่ว่า มันก็แล้วแต่บุคคล ก็บอกว่าคือมันข้อแรกเลยมันข้อดีคือมันเสริมบุคลิกภาพอย่างหินเหมือนคนใส่ถือกระเป๋าชาแนลอ่ะอย่างสมัยก่อนหินแพงมากอย่างเงี้ยใครใส่หินเนี่ยคือแบบโอ้โหหินแท้นี่คือแบบโอ้รวยแน่นอนดูดี ถึงตอนนี้หินราคาจะเบาๆลงมาบ้างนะ เพราะมันมีของก๊อปเยอะของก๊อป ค่อนข้างเยอะมันก็เหมือน พอไหนดังก็โดนก๊อปขึ้นมาพอโดนก๊อปขึ้นมาราคามันก็จะมีร่วงบ้างนะ อ่า ก็อย่างนี้ก็จะเป็นสี่เม็ดสี่อ่าสี่เม็ดสองร้อยบาทก็มี ไม่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยว ลงคลิปไปก่อนนะแต่ยังถ่ายอาจจะถ่ายช้านิดนึงพอดีทำงานมีคนทำงานอยู่คนเดียวแล้วเหนื่อยค่อนข้างทำหลายอย่างก็เลยทำอยู่คนเดียวก็หัวหมุนนะ ไม่แพงเอาไม่แพงสี่เม็ดสองร้อยนี่ไม่แพงหรอกไปซื้อที่ไหนก็ไม่ได้แล้วเนาะอืมสี่เม็ดสองร้อยไปวางแล้วเป็นหินแท้รับประกันให้เป็นรถคอแท้ดูนี่ โอ้พี่ได้หินไม่สวยไปเลยอย่างนี้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่ครับโรสควอตมันเป็นควอตครับมันจะอย่างลั่นๆอย่างเงี้ยแหละ สไตล์ควอตมันจะเอ่อ ควอตผมอาจจะเรียกออกเสียงไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะควอตมันจะเป็นลักษณะนี้แหละครับถ้าเป็นแบบไม่มีเอ่อ ไม่มีตำหนิเลยนั่นนะอันนั้นน่ะเม็ดหนึ่งเล่นกันแพงเพราะว่ามันน้อยที่จะมีไม่มีตำหนิส่วนใหญ่มันจะเป็นอันนี้เป็นธรรมชาติไม่มีใส่สีไม่มีปรุงแต่งนะ เออไม่มีปรุงแต่งลองเอาไปเอาไปใส่ คือช่วยเรื่องจิตใจช่วยเรื่องอะไรก็ดีส่วนมากที่ใส่ไปเป็นกำไลเขาก็ไปทำสมาธิกันด้วยหรือว่าอะไรแล้วแต่นะอย่างนี้ก็ไม่แพง สี่เม็ดสองร้อยบางอันถ้าเล็กจัดอาจจะแถมเป็นห้าเม็ดไปแล้วกันเดี๋ยวเราถ่ายรูปลงไปให้ดูเนาะก็ราคาไม่แพงใครอยาก เอ่อ มี ความรักเออใครอยากมีความรักอะไรก็เข้ามาก็ลอง ไปดู หินพวกนี้แล้วกันนะครับอ่าวันนี้ก็ไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้วครับ อ่าอีกอย่างอย่าลืมคือสนใจสินค้า แอดไลน์ ไอ ดี Stone Story นะครับตามชื่อเลยเดี๋ยวผมทิ้งจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเนาะตามชื่อเลยแต่ไม่มีห้าสิบห้านะแล้วก็เป็นเว็บไซต์ก็เป็น Stone Stone Story ห้าสิบห้า ตามชื่อ อ่าช่องเลยเนาะห้าสิบห้านะ Stone Story ห้าสิบห้า เออตามชื่อช่องเลย ก็พิมพ์หาได้แล้วก็เข้าไปดูกันว่ามีสินค้าอะไรมั่งก็เผื่อท่านไหนชอบใจอะไรก็ราคา บางอย่างก็อาจจะแพงกว่าตลาดบางอย่างก็อาจจะ ถูกกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวอธิบายนิดนึงเสริมนิดนึงอย่าเพิ่งปิดเอออธิบายนิดนึงว่า คืออย่างไปคุณไปซื้อใน Facebook เนี่ย คุณจะได้ของหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เนาะเอออันนี้การันตีร้านห้าปีแล้วนะครับ ห้าปีหรือเจ็ดปีผมจำไม่ได้ทำมานานแล้วเออลองไปดูปีในเว็บไซต์ดูเอานะว่าเออส่งแน่นอนไม่ต้องกลัว สั่งวันนี้โอนตังวันนี้ ส่งพรุ่งนี้ถึงแน่นอนเอ่อถึงวันไหนอีเมสอ่ะเออค่า คุณจะสั่งกี่ชิ้นค่าจะส่งที่ร้านก็ห้าสิบบาทนะ ค่าจะส่งที่ร้านก็ห้าสิบบาทแค่ห้าสิบบาทคิดแค่ห้าสิบบาท คือถ้าสั่งเกิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปเนี่ยจะส่งให้ฟรีทุกชิ้นทุกอย่างเลยนะครับรวมๆกันได้รวมๆกันได้ทักแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ไลน์ ไอ ดี อ่า Stone Stone Story ไม่มีห้าสิบห้านะเออ แล้วก็ได้ของชัวร์แน่นอนอ่า ได้ของชัวร์ถึงบ้านแน่นอนถึงของปลอดภัยแพ็คอย่างดีนะฮะแพ็คอย่างดี อ่าบอกแค่นี้ว่าแพ็คอย่างดีตอนนี้ก็เปิดทำหลายๆอย่างเนาะเอาน้องเข้ามาทำด้วยว่าฝึกฝึกคนที่บ้านด้วยเข้ามาทำเพราะว่ามันของมันเยอะแล้วมันไม่มีเวลาลงนะขายหลายอย่าง โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมรับฟังวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ